เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับฤกษ์งามยามดีนะครับผมในการเสียหญ้านะครับหรือว่าแก้หญ้านะครับผมนี่ในนาข้าวของเราครับผมซึ่งก็มีวัชพืชเยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับผมนี่อยู่ในป่าเขาเฮานะครับซึ่งสายพันธุ์เขานี่นะครับเป็นข้าวไฮ่ครับพี่น้องครับนี่เนาะที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า ข้าวหอมดอยครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ และก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับต้องแฮปปี้การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับบรรยากาศแรงๆเนาะครับพี่น้องครับนี่สี่หาโมงแรงนะครับ สำหรับทีมงานแฮปปี้ของเราครับผมตอนนี้กำลังขมักเขม้นนะครับผม ในการเสียหญ้าเขานะครับหรือว่าแก้หญ้านะครับในป่าเขาของเฮาเนาะ ซึ่งยังที่ผมได้เกริ่นนำนะครับกับพี่น้องป้องไปนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยกำลังงามเลยทีเดียวนะครับผม หลังจากหว่านนะครับมีอายุได้หนึ่งเดือนครับพี่น้องนะครับ ซึ่งข้าวสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าข้าวหอมดอยครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งเป็นข้าวเจ้านะครับหน้าปีนะครับซึ่งเป็นข้าวไฮ่เนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งเฮาทำการเพาะปลูกกันนะครับผมนี่อยู่ที่ไฮ่นะครับบ่แม่นที่หน้าเลยครับพี่น้องครับนี่เนาะ อยู่ข้างหมู่บ้านนะครับอยู่ข้างวัดนี่ครับพี่น้องครับนี่ ข้างวัดเจสอนเจริญผลนะครับผมนี่เนาะ ซึ่งปกติแล้วนะครับผม เอ่อ อีพออีเมียนะครับเพิ่นได้ทำการ ปลูกนะครับพืชไร่ชนิดต่างๆนะครับผมโดยปีที่ผ่านมาครับพี่น้องครับนี่เนาะ เพิ่นปลูกนี่ครับมันแก้วนี่ครับผมนี่ ร่องรอยก็ยังหลงเหลืออยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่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 ครับผมนี่เนาะ ซึ่งปกติแล้วนะครับเพิ่นกับปลูกมันแก้วชนิดนี้นะครับผม ซึ่งในแปลงของเรานะครับผมมีวัชพืชเยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากมันแก้วแล้วนี่ครับผมนี่เนาะ ก็ยังมีผักหมนะครับผักหมนี่ไว้สำหรับลวกนี่ครับนี่เนาะ ผักหมนะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมนี่ ยังมีวัชพืชอีกหลายอย่างหลายแนวมั้งเนี่ยครับเต็มอึ่งตึงเลยทีเดียวนะครับผมนี่เนาะนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ และนอกจากนั้นครับผมบริเวณแดดๆนี่ นี่ผักเสียนหน้าครับพี่น้องครับผักเสี้ยนนานี่เนาะ นี่ผักเสียนหน้านะครับ ก็เป็นวัชพืชนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับผม ที่อยู่ภายในเว้นนะครับไฮ่นาของเฮานะครับ ประมาณสองงานครับพี่น้องครับนี่เนาะ ดังนั้นจึงเป็นที่ไปที่มานะครับของทีมงานแฮปปี้เพิ่นเนาะ ในการเสียหญ้านะครับผม เสียหญ้าอยู่ในนาข้าวของเฮาซึ่งทีมงานของเฮานะครับ มีทั้งจอบมีทั้งเสียมนะครับ แล้วก็ใส่มือเป่านะครับในการลกเอานะครับ ผมนี่เนาะ ซึ่งก็เป็นปีแรกนะครับ ที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับได้ใส่ข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ หลังจากที่สมัยก่อนสมัยหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนี่เป็นเด็กน้อยครับผม ก็มีข้าวไฮ่นะครับ อีพ่อไอแม่เพิ่น พาเฮ็ดเนาะ แต่ผลปรากฏว่าตอนนี้ก็สูญพันธุ์ไปเบิดแล้วนะครับ แต่ว่าผมได้มาล่าสุดนะครับ จากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทาง เพชรบูรณ์นะครับเพิ่นส่งมาให้เนาะเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับผมที่มีความสนใจนะครับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ซึ่งเป็นข้าวไฮ่นะครับเนาะเอาฝากพ่อพี่น้องนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับช่องแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับในการติดตามความคืบหน้านะครับ หรือว่าการเจริญเติบโตของข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ ว่าสิมีการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรนะครับ เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม